สวัสดีค่ะ อยู่กับบาคาร่าค่าย A Star ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ พกทุนมาที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะคะ อ่ะ รอบนี้ก็ขออนุญาตไปรอบแรกเลยแล้วกันทุกคน ไปค่ะ แดงสวยมากทุกคนค่ะ ขออนุญาตใส่แดงไปที่ สองร้อย นะคะ เกมนี้อยู่ค่ายใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองนะคะ น้องจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ มาเปิดแรกมาทุกคนแดงน่าจะไหลนะคะ อาเจ็ดแต้มไปค่ะ อาสวยงามค่ะ รอบแรกบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะทุกคน น้องจะพาเล่นสูตรมาเก๊านะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ ไม้ที่สองของเราค่ะ อ่ะขอใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยทุกคนเป็นสามร้อยไปเลยค่ะ แดงไหลแน่ๆ <laughs> ทำไมนางยิ้มแบบนั้นทุกคน มาเปิดมาสวยๆ โอ้ สี่แต้มน้ำเงิน อ้าว แดงป๊อกแปดไปจ้า สวยงามค่ะ รอบที่สองไม้ที่สองของเราทุกคน ไม้ที่สามทุกคนค่ะ เราก็คิดว่าแดงมันน่าจะไหลต่อเนื่องนะคะ แดงไหลยาวทุกคนค่ะ อืม อ่ะ ขออนุญาตซ้ำไปที่แดง ผ่านไปก่อนละกันทุกคน เออ ผ่านไปก่อน กลัวมันตัดก็กลัวนะ อ่ะ ขออนุญาตผ่านไปก่อน เอาเป็นแดงอยู่ทุกคน เอายังเป็นแดงอยู่นะคะ มา รอบนี้ ไปค่ะ ไปที่แดงจ้ะทุกคน ใส่ไปค่ะ เจ็ดร้อยไปเลย ไม้ที่สามนะคะ เขาไพ่สวยมากทุกคนค่ะ ถ้าแดงไหลยาว เราคิดว่าน่าจะไหลประมาณอีก สามสี่ ไม้อยู่นะ โอ้โห น้ำเงินป๊อกแปดไปแล้ว อ้าว ป๊อกแปด อ้าว ยังเหลืออยู่นะคะ ป๊อกเก้าไปค่ะ ป๊อกแปดอย่าเพิ่งดีใจจ้า โอ้โห เสียวสันหลังแวบเลยทุกคน อ่ะ ซ้ำไปค่ะ มาดูเขาไพ่ก่อนเห็นไหม แดงไหลสวยมากทุกคนค่ะ ทั้งเข้าไพ่หลักเข้าไพ่รองแล้วก็เข้าไพ่มาเก๊านะคะ ใส่แดงไปที่ห้าร้อยเลยค่ะ กำไรฉ่ำมากทุกคนไม้ที่สี่นะ รอบนี้ไม้ที่สี่ อ่ะ สองแต้ม โอ้โห สามแต้มขอบเข้าไปลูก อ่ะ สวยงามจ้า บวกแน่นอนรอบนี้ โอ้โห แล้วทำไมไม่ป๊อกไปเลย จะได้ไม่ต้องจวดสามใบนะคะ อ่ะ บวกสี่ไม้ติดทุกคนค่ะ บวกมาอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นมา สองพันหกร้อย แล้วค่ะ มาทุกคนขออนุญาตตามแดงไปก่อนนะคะ ไปค่ะ หกร้อย ค่ะ ใส่เศษไปเศษ หกร้อย นะคะ <coughs> มา อุ้ยเจ็ดแต้มไพ่ถือว่าสวย โอ้โหสามแต้มห้าเข้า โอ้โหไพ่ตัดทุกคน ไพ่ตัดมาพลาดไปหนึ่งไม้ทุกคนค่ะ บวกสี่ลบหนึ่งค่ะตอนนี้ งานหยาบแล้วทุกคนอ่ะขอขอขอดูอ่าเขาไพ่มาเก๊าก่อนละกัน ไปค่ะ ขออนุญาตไปที่น้ำเงินทุกคนค่ะ ใส่ไปที่สี่ร้อยเลย มาตอนนี้ถือว่ายังอยู่ที่กำไรแปดร้อยนะคะ เอาหน้าเก้ามา สวยงามค่ะปอกเก้า สวยจ้า เออ ต้องอย่างนี้ มาขึ้นมา สองพันสี่ ไปค่ะ โอ้ แดงสวยทุกคน หรือเขาไพ่ทึบมันจะไหลน้ำเงินวะ ไปแดงละกัน ขออนุญาตใส่ไปสี่ร้อยค่ะ <coughs> ใส่แบงเกอร์ไปสี่ร้อยทุกคน อุ้ย อ้าวสี่แต้ม อ้าวสวยงามจ้า บวกมาอีกค่ะ สามร้อยแปดสิบ โอ้โห เขาไพ่ถือว่าเล่นง่ายทุกคน ตอนนี้บวกเท่าไหร่แล้ว บวกเจ็ดไหม บวกเจ็ดลบหนึ่งไหม บวกเจ็ดลบหนึ่งไหม มา อุ้ยไปแดงสวยเลยทุกคน น้ำเงินก็สวย อ่ะ ขอไปน้ำเงิน แต่แดงก็สวยนะ รอบนี้ขอไปน้ำเงินก่อนเลยแล้วกัน ขอลองน้ำเงินทุกคน แต่แดงสวยมาก บวกหกหรือบวกเจ็ดวะ บวกหก อ่ะ บวกหกก็พอ บวกหกลบหนึ่ง เอาสองแต้มขอบเข้าไปลูก โอ้โห ลบสองไม้ทุกคน ไม่เป็นไร กำไรยังฉ่ำอยู่ มารอบนี้ของเราขออนุญาตไปที่แบงเกอร์นะคะ หนึ่งพันนะคะ รอบนี้ชัวร์ค่ะ ใส่แดงไปที่หนึ่งพันทุกคน เดี๋ยวไพ่มาจากลูกคู่วะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เอาหนึ่งแต้มไป เออ สามแต้ม ขอไปอีก เอาก็บวกดีอย่างเงี้ย มาแบบนี้ก็บวกดีครับ โอ้โห สวยงามจ้า อ่ะ น้องขอพอกำไรไว้เพียงเท่านี้ทุกคนค่ะ สำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะ จิ้มลิงก์ปักหมุดกันเข้ามาได้เลย เรามีสูตรบาคาร่าค่ายเซ็กซี่บาคาร่าให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า